สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องมิวสิกนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม อะไรอะ เดอะ เดอะ เดอะอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยที่พี่พี่เขาเล่นกันน่ะ เออเหมือนพี่แป้งพี่ข่อยพี่ พี่เอฟอะนะ พี่มาก็ดูพีเอฟอยู่ พีเอฟ อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ท่านผู้ชม เราจะฆ่ามันได้ไหมอ่ะเอ้ยเอ้ยแล้วมัน ไม่ได้เลยนะ เราเปลี่ยนชื่อไข่นุ้ยดีกว่าไข่นุ้ยเคยดูพี่ซอฟบอกมันไหม นี่ ไข่นุ้ยอย่างเงี้ย จะดู ใครดูพี่เมจิบ้าง ถ้าใครดูพี่เมจิก็อย่าบอกเลยนะ บีมก็เหมือนกันบีมนี่บอ อี นอ มอบีมไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะอย่างเงี้ยแหละนะคือบีม ไป เรามาลุยกันกันเลย มันก็จะมีคูณห้าคูณสองคูณอะไรให้กินไอ้ตายตั้งแต่แรกเริ่มเกมเลยนะ เนี่ยเราไม่ค่อยคุ้นกัน อย่างก่อนนะตอนนี้เราก็อยู่กับช่วงโควิด สิบเก้า แล้วก็ต้องเล่นเกมลง YouTube นี่ มันไม่มีการระบาดให้เราเลยอ่ะ ท่านผู้ชม ได้ยังท่านผู้ชม อยู่ตรงไหนก็บอก เอ้ยมันเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมันไม่มีการระบาดให้เราอ่ะก็ต้องเข้าเกมใหม่เกมมันค้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่ สองนาทีกว่าๆแหละ อัพคลิปไปได้ก็สองนาทีกว่าๆแหละ ตั้งชื่อว่าบออีนอบีม รอ ไม่ บออีนอบีมนั่นสิ บอ อีนอ มอ บีม โอเค บาย ไปกันเลย รอบอบีม ไม่ใช่บออีนอบีม บายกินกันต่อที่ดูดนะ ที่บดมันก็จะมีคูณห้าคูณสิบคูณสองให้กินแต่ส่วนมากถ้าเราจะหาได้ก็เป็นคูณสองในเกมนะ เขากำลังกินกันอยู่เลยอ่ะ ตายปะเนี่ย ไม่ตาย อยากให้เขาแตกจริงเลยอ่ะ เห็นเห็น ถ้าใครอยากไปเล่นเกมนี้ก็เล่นได้ทั้งมือถือแล้วก็ในคอมนะ ถ้าใครอยากเล่นในคอมก็เล่นในคอม ถ้าใครไม่มีคอมก็ต้องเล่นในโทรศัพท์ จะเราก็เล่นโทรศัพท์เพราะว่า เรา ในคอมเราโหลดเกมไม่ได้ ก็เลยต้องใช้ในโทรศัพท์ แทน ถ้าเกมนี้นะใช้ในโทรศัพท์ก็พูดไปเลยว่า เดอะ เดอะอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปดูเขากัน นี่ นี่ ที่เนี่ย เนี่ย อันนี้ไม่ใช่เกมนี้นะ ที่พี่ๆเล่นเขาเกมนี้กันอ่ะ เนี่ย เนี่ย ลองดูดิ ท่านผู้ชมลองดูดิ เนี่ย ถ้าพี่ๆเขาเล่นอย่างเนี้ยกันอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เนี้ย แบบเนี้ย ก็เล่นเกมแบบเนี้ยกันน่ะ นี่ไง พี่ อันนี้เราติดตามมาตลอดเลยช่องเนี้ย เกมอะไรก็ไม่รู้ แป๊บนึงนะท่านผู้ชม
ก็โบกรถยนต์เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย หน้าที่ของจราจรไม่เคย หล่อลงไม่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 เลื้อย หล่อลงไม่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 ในเกม วอร์เม ดอท ไอ โอ นั่นเองนะครับผมเป็น เกมหนอนนะฮะ
Warmate the ไอ โอ นะ Warmate the ไอ โอ นี่คือเกม Warmate the ไอ โอ นี่ อ่านออกเลย